สวัสดีสวัสดีเรียสุขสุขหรือมันี่พบกับนุนพักกับชองสามัไกลบ้านทุกคนวันนี้นุก็อยู่บนที่งานคือเก้าทุกคนกำลังสิเลิกงานแล้วเสียงโอละวนกันเล็กน้อยตอนนี้เก็บงานแล้วหมดแล้วกำลังชืมเมื่อนะวันนี้ลูกค้าหลยขนาดทุกคนเนาะเพราะว่าเมื่ออื่นมันเป็นวันยูนิคอตะเิลลูกค้าก็เลยหลาย ร้านอื่นกลับหมด้วกคนมตึ๊เลยแล้วกังอกามอนใน้าทุกคนกเรา,าเจะเช็คสตอค็ออีย่างแเดมือบได้ย่งกนเนยยายกินผลไม้แต่บเขาขา,ายหรือบอกเมื่อวานนีบุกขา,ายชงเสมอแล้วมมลบุกขา,ายเพราะว่าเป็นสงสัยว่มีของ ไม่ได้กินแต่ว่าข้าวก็กินแล้วทุกคนเราเบิ่งกันว่าซิมี่ยังกินโอเคเดี๋ยวเมื่อกันเลยเนาะหยอดแล้วก็แกะพี่สวัสดีค่ะบ้านกันทุกคนหยอดกระปุกหยอดแล้วก่ะเจ้าก็เอาไปมือจะนวนคนกีลาเอาไปไปทุกคนเมื่อเฮิรนกัน ควรู้สึกทุกคนมันนี่คือคือวันเสาร์อาทิตย์เลยลูกค้าหลายเมื่อเนี่ยลูกค้าหลายเมื่อนะเพราะมืนออื่นวันวันจั๊กจี้เหมอกันมันเป็นวันสําคัญของไทยเนาะลูกแบบลูกค้าก็เลยมากินข้าวตั้งแต่มื่อนี้ยตอนแรงโคตรหลายทุกคนหลายขนาดคือวันเสาร์อาทิตย์เลยแต่วันวันอุทันน่ได้เตี่ยมของหน่เพราะว่าโอ้โหมืนออื่นเป็นวันยุทธภัทรเทเลิกเนาะ ไม่ไเตรี้ยอย่างไว้เลยปกติถ้ามะฮู้ก็ล่วงหน,น้ามีเตรียมของไว้เมื่ออย่างเช่นแบบมะหุ่ง่อย่างพวกนี้นะ้องไม่ได้เตรียมไวเมื่ออื่นนี่รับรองหัวฟูแน่แล้วทุกคนไปเดี๋ยวมาเจอกันยี่เพือนเนาะตอนนี้นนท์หอดบ้านแล้วทุกคนห้องหอดบ้านเนาะเข้าเงินมาได้นกมันนี้สร้างมาเบื้งท่อเนาะนัตนตาลเมวแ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 มวโอ้ย นิ่ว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 ดูดิรออยู่หน้าบ้านทุกวันเลยทุกคนเจ้าของบ้านเอาเข้าไปละเข้าไปละมาซุ้มเมอ๊ะความจริงนุ๊ตกับมาเาหา่าแ,แต่โดนเราเนาะแต่ว่าพวมีกุญแจเพราะว่ามันนิ่นสร้างเจ้าอันมาเฮ็ดท่อทุกคนเี็ท่อท่อประปาน,นี่เนาะเฮ็ดท่อประปาเนานะเพราะว่าอันค่าน้ำทุกคนค่าน้ำบ้านนุ๊ตทุกคนสิบบอ่อ ตอกตกใจหลีเลสองพันกว่าบาททุกคนว้าไทนุทเห็นอะไรยังต๊ใจสิเป็นลมค่าน้ำาปนยังสองพันกว่าบาททั้งที่คือยุดคนละมือสองมืออ่าน้้ำแค่เสาแรงเท่านั้นชักผ้าก็แทบสิบแรันั้งเลยเนาะเล็กๆน้อยๆมากค่าน้ำาป็นย่างจดีวสองพันปลายทุกคนผู้ใรียหูคอมเมนต์บอกเลยนะว่ามันเป็นเพราะอย่างเนาะแต่ว่อยุบ้านนี่สิมีปั๊มน้ำเนาะมีปั๊มน้ำสีเหลือง แต่ยบ้านหลังเก่าพันมีปั๊มน้ําแล้วทีนี้เธอเจ้าก็เลยอันให้เจ้าของบ้านมาเบิง่งเนาะให้เจ้าของบ้านมาเบิ่งว่ามันเป็นเพราะเงี้ยน่าสิเป็นเพราะว่าท่อแตกเพราะาไทโน่ก็คิดว่าท่อมันแตกเนาะเพราะว่าท่อ,อยู่หลังห้องน้ำพันน่ะเดียร์นสิพาไปเบิ่งแต่คอเบาก่อนท่อยู่อันทางหลังห้องน้ำมันน่ะมันคือมีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลาเวลาอันตอนไป็ดงานไทโน่ก็สิถอดปลั๊กอัน พอปั๊กปั๊มอยู่เนาะปั๊มอันขาเอินปั๊มยังนะแรงดันบ่ปั๊มแรงดันเออปั๊มมันนี่แหละทอดออกแต่ว่ามันก็ยังทํางานนะมันก็ยังคือว่าไรปกติมันมีท่อสองอันเนาะแต่ว่านุชบันบริแทนนุชบันบริมุนบริมุนปิดแต่ว่าปลาข้างๆก็เคยบอกล้วแหละเป็นเดือนแล้วแต่ว่าบริภากรหมุนทอดแต่ปั๊กเวลาจากบ้านนะแล้วทีนี้ นุดคิดว่ามันก็เลยน้ำมันก็เลยไหลยอยู่แบบนั้นไหลยอยู่ตลอดเพราะว่าได้ยินเสียงอยู่ตลอดแล้วพอสิ้นเดือนนี้มาค่าน้ำประมาณสองพันปลายแต่ว่าเดือนที่แล้วเท่าไหร่ทุกคนเจ็ดร้อยบนผ่านนี่แหละเนาะตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังนี้คนอยู่กันหกคนนี่เสียค่าน้ำค่าไฟคนละหลายเตอเพผูกกันนะอยู่บ้านหลังเก้าคนละร้อยกว่าบาทอยู่บ้านหลังนี้คนละโอ้เมื่อยให้เว้าเลยไหล ส่งร้อยกว่าบาทหนึงงงอยู่กันว่าเป็นอย่างคือแพงตะตกกมาเดือนนี้แห้งตกใจทุกคนค่าน้ำสองคันปลายแทนที่ค่าไฟมันสิแพงกว่ามันบอกค่าไฟแค่พ่กี่ร้อยเองทุกคนแทนที่ค่าไฟมันสิแพงกว่าค่าไฟแค่สามสี่ร้อยกับคำหอดนะทุกคนพากันงงตาแตกเลยว่าโอา้โหตายอะไรแสดงว่าน้ำมันป,ปกติแล้วแบบนี้เดืนอนก่อนก็คิดว่าคิดพักคิดว่าพากันไซน้ำไหลาย แต่ที่หนได้มันโบเมนแน่นอนเพราะว่าค่าไฟมันน่าสิแพงกว่าค่าน้ํามันบบทุกคนเนาะค่าไฟมันน่าสิแพงกว่าแต่นูก็คิดว่าสงสัยมันมีนปั๊มน้าเนาะปั๊มน้ามันมันดันน้ําขึ้นสันส่งไปเป็นน้ำมันใสนั้นหลยนาสิเป็นแบบนั้นเนาะเป็นน้ามันแห้งเออแต่ต๊มาเดือนนี้ส่องผ่านไปแลยมันปกติแล้วทุกคนเด๋ยวสิให้เบิ่งนี่เนาะนี่คือปั๊มน้ำปั๊มน้ำสีเหลืองๆนี่ทุกคน ปกติเวลาไปเ็ดงาลก็ที่ถอดปลั๊กนะถอดปลั๊กอันนี้ออกแต่ว่าอันนี้เข็ไบ่ได้มุนปิดแต่ความจริงความเจ้าปลาข้างบ้าบอกว่าให้หมุนนั้นระวังให้มุนรืว่ามุนตัวนี้เป็นแบบนี้ถ้ามุนปุ๊บเ,เออน้ำมันก็จะยุดไหลแล้วตอนแรกคิดว่ามันมีเป็นเพราะว่าปั๊มอันนี้เนาะมันก็เลยเฮ็ดให้แพงเนี๋ยวู้นทีพาไปเบิ่งเงินปั๊มทางล่างทีพาดปเบิ่งปั๊มทางล่างนู้นก็นยังไม่เห็น เพราะว่ามื่อนี้อันเขาเจ้ามาเฮ็ดให้เขาเจ้ามาเบิ่งให้เนาะเขาเจ้ามา high high. เฮ็ดทั่วให้พัวหน้าแจ้งไปเนาะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้เขาเจ้าก็เลยมาเบิ่งให้เนาะมื่อไหร่แต่น้งก็ยังบ่เห็นเในทุกคนเห็ <the> นแตะฮูบเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันโอ้อันนี้แม่สาบข้าวมันละทินเด้อนี่ยนี่จาเนี่ยาบได้ไนนราาทุกคน เด็กน่อยเอาใ,ใส่แล้วว่าเห็ดล่ะน,นี่อย่างนี้เลยทุกคนต้องเงินต้องอะไรอ๋อนี่นี่ทุกคนนุ่นกระดือวิญญาณเดี๋ยว,หวให้ทุกคนเบิ่งเนาะนี่เนาะนี่เข้าวต้มหอยไทยมาเนี่ยเนาะปกติมองในน้ำนะมันสิไหล่นจักจากจากัจกจกัจกจักอยู่ตลอดเวลาทุกคนมน้างเลยนะนี่อันนี้เขาวต้มาอยไทอันนี้ให้มาเนี่ยนะแล้วมาเนี่ยพวมีเสียงทุกคนพวกมีเสียงมิดซิลี่อยู่ ปกติเสียงน้ำไหลาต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 า,ตาอยู่ทั้งที่บริมีพ่อาบน้ำบริมีพ่ใสไน้ำเลยแต่ว่ามันมีหันมิดซิลี่เลยหน้าสิเป็นท,ทอน่อแตะกันเลเนาะนี่ตอนแรกบม่มีเนาะนี่ข้าเจ้าฮกเกียเ้ยนขึ้นมาให้หน้าซี่แมนอิลี่เจ้าของบ้านมาเนาะมันนี่นะแต่ว่าแทนนุชก็ไปอยู่เนาะมาแค่เปิดประตูให้แล้วเพื่อนก็พาสร้างเข้ามาหัวหน้าว่าว่ามีใครไปทำอะไรหรือเปล่า โยอะ่ะค่ะกมาอยู่ได้สองเดือนประมาณนี้ทุกคนเนาะค่ะก็ยู่ได้สองเดือนพูดไดสิบเฮ็นอย่างมาสรกอันนี้ก็ไม่ได้มีเนาะอันนี้ก็เป็นแบบนี้ยแล้วคือบ้านหลังนี้ท่นกะเจ้าวันบร่ได้ไ่ได้ปล่อยให้เศร้านะเพื่อนเพื่อนน้ำตาลเหรอตายมาจากไหนเนี่ยเป็นเพื่อนกันหรอยนุดห้อยของไว้ยืดออกนะทุกคนซื้อขนมซื้อนมมันเนาะไม่ของไว้ก็ได้เนามาเอาน้ำตา โอ้มหใส่หมูเพิ่อนนอนนียขูไมาอีกตัวหนึ่งแล้วหวายจุดรวมตัวไนดะ้ทุกคนม้องเนี้ยจุดรวมตัวแมวแต่พวกแมวพายเป็นแมวไายเนะี่ยทุกคนตอนนี้รถขึ้นมาบ้านแล้วเนาะอ๋อแล้วก็ทีนี้อันแจ้งเจ้าของบ้านนลคะเจ้าก็มาอันแปลงให้นมมัน,นี่ฮะทุกคนเราเบิ่งสิ้นเดือนนี้ว่ามันสิขึ้นหรือหรือว่าสิถึงลงระโบ,บแต่ว่า บอกเลยว่าก็อ้างขนาดอันสำรับอันค่าน้ำเดือนที่แล้วสองพันกว่าบาททุกคนก็หันไปเนาะทกคนไปอ้อนวอนหัวหน้าอยู่หัวหน้ากับเ er ขโซ่ปกติเสียคนละพกว่บาทเนาะเดือนนี้หกคนสองพันกว่าบาทก็บวก Zhou ทกคนเท่าไรเนาะ <c oughs> อันนี้แก้ค่าน้ำนะถ้าค่าไฟทไเ, <c oughs> เท่าไรเนาะเดี๋ยวก็รอบาอีกทีหนึ่งจะเปะ็นลม <c oughs> ต้องจ่ายไว้ทุกคนเนาะ คือเดือนแรกๆก็มาอยู่กับอันนั้นนั่นแหละมาอยู่แต่ว่ากะยังบริเอจใจคิดว่ามันน่าจะเป็นปั๊มน้ำโอ้โหหน้าเที่ยวกับท่อแต่ว่าน้ำอยู่หลังบ้านนะนะคือได้ยินอยู่แล้วว่าน้ำมันไหลาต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 าอยู่ทุกคนอ, <S <S อยู่ตลอดเวลา,าทั้งทั้งที่หาวเพราะบริเซน้ำแล้วกะบ่มีไฟเปิดน้ำบม่มีไฟอาบน้ำดี๋ยวมื้อนี้่แฮนมิสซิลีอยู่น่าจะเป็นมาท่อแตก่ก็ันมีอยู่ทุกคนวันนี้เวลาทุกคนๆก็ วันนี้พี่ล่าหยุดนะทุกคนพี่ล่าไปเดทมามวนบานบาไปบางหนนะัง เวเซเว่นทุกคนซื้อนมมาจา้ะกลางคืนนุ้นพ่อขยีนข้าววะทุกคนเนาะนักศาอันนี้จะไปกินมืออื่นเพราะว่าตอน,นเช้ามันพ่อข่อยย่างย่างแต่ว่าพ่อข่อยอันนั้นพ่อค่อย้าเซเว่นซื้อแบบขั้วอันชาอันสำลิดอันนี้บริ้ารเซเว่นซื้อแต่เป็นชานมชาเขียวกาแฟอย่างพวกนี้เนาะอันนี้ซื้อมาติดห้อหงวไว้แล้วก็ขนมทุกคนกลาคืนพ่ค่อยกินข้าว นึกว่ากินข้าวแล้วมันเฟอร์มันซิย่อยอนี่ยโดนนะ <c oughs> ก็เลยไม่ค่อยกินข้าวอันนี้เอาไวเา้เป็นมื่ออื่นก็ใช่ทงไว้อันนี้ฮิ้วไปช่วเมื่อใดทุกคน <c oughs> แล้วก็รอเบิ่งกแ้วทุกคนรอเบิ่งว่าสิ้นเดือนนี้ค่านะหมันสิลดหรือว่าสิเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าเนาะในคลิปนี้นุน,นก็นสิขอลาทุกคนไปนเพียงเท่านี้เดอ้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหนา้าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นูดเด็ดนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดี